อยู่ได้ไงอ่ะ
จ้าเอ๋ ทำอะไรอยู่
อ๋อ
อันนี้เต็นท์พี่ดุดดาวนะครับ
ให้น้องสาวเคลียร์กระเป๋าให้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยแต่ยังกินแรงมื้อนี่
เมื่อนี้น้องเอาต้มป่ามาให้กับบ้านค่ะน้องสาว
ป๊าดเดี๋ยวบอก
รู้จักกันมาโดนแล้ว
ป๊าด
หลายปีแล้ว
ไม่อย่างขึ้นนับเงินแล้วมาได้ขึ้นเวทีอยู่
อันนับเงิ นนี่คือเงินนั่นได้ติปมาค่ะหลายๆงานแล้วเป็น
โอ
แล้วเสี่ยงอ้ย่าของไปแล้ว
บ่มีหวังไว้กับฝากได้เด้อ
กินเหล้าเมาแล้วก็เสี่ยงอย่าของเองแล้วก็หายาดมก็หาก็ซื้อแล้วซื้ออีก
<laughs> เออ
ยาดมก็เสียพอเสือในมาแล้วก็มาพออันเก่านี่เสี่ยงอย่าของเองค่ะ
เป็นไงมื้อนี้ได้นอนอยู่บ่
ได้นอนอยู่ค่ะแต่ก็แอบตกใจอยู่ตื่นมามิตรพระเต็มหัวอยู่พระแท้ๆเลย
<laughs> โอ้ยเพิ่นนอนอยู่ผู้เดียวพี่น้องผมก็เลยไปปลุกเอา ที่แรกก็สวนกันไปแล้วบัดนี้ <laughs> เพิ่นแห่เบิดมือ
เอานี่
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
เอาเมื่อไป
น้องเอกเนาะอายุจากปีเนาะนี่ยังเด็กน้อยอยู่เลยนี่
เราเลี้ยงไว้
17
17แล้วครับ17 ปีเนาะ
เร็วพี่ดาว
เอาพี่ดาวกินแล้วแหม
กินแล้วอะไรยังพี่ดาวจับวางไว้เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ขอบคุณมากนะครับพี่ดาวเดี๋ยวไปเต้นอื่นก่อน
ค่ะ
มันหมานเด้อมื้อนี้
คนจับกล้องคือกันนะคะเด้อ
สาธุ
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
<laughs> โอ้ ไปบุกอีกเต้นหนึ่งครับ พี่น้องเต้นนางเอกปุ้ยปารมีขออนุญาตนะครับ
สวัสดีจ้า วันนี้มีสัน วันนี้มีสนุกนะคะ
ขออนุญาตถ่ายเพิ่นงามเพิ่นบ่แต่งเพิ่นก็งามสู่
อยากอายได้นะ
ได้ยังกินครับพักกันได้ยังกิน
บักม่วงมาเด้อมาเอกเจน
อันนี้แฟนคลับเนาะ
อันนี้น้องสาวนะคะอาย
น้องสาวบ่ฟาดงามเนาะสวัสดีครับผม
งามเว้ยแล้วมันก็งามในใหญ่มันลา
งามในเอื้อยเนาะ
เออว่าก็ได้ดอก
ฟาดมีหอดผู้นวดให้
นักสนม
สนมบ่ <laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาทายตอนหนาสดแล้วจ้า
เดี๋ยวมาหน้าสดกับสวยอยู่ไม่ได้ขี้เหลวขี้เหร่เลย
สวยอยู่ที่แปลว่า
สวยอยู่ก็คือสวยมาก
มันว่าสวยอยู่ที่แปลว่าเออนั่นแหละ
สวยมากๆสวยมากๆขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นมินิมาร์ทหลังเวทีนะครับมินิมาร์ทเจตุ๊กเสี่ยโอ
เอาเป็นหยัง
มินิมาร์ทครับ
อันจังไหนก็ได้มาไล่สดคะ
ไม่ได้ไลฟ์สดครับอันนี้คลิป YouTube
อ๋อ
อันนี้เจ๊ตุ๊กนะครับ
เจ๊ตุ้งนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากกันได้เลยครับ
สวย
ฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพราะว่าใครมีอะไรก็แอดมินมาได้นะคะแม่ค้า
ใช่ เจ๊ตุ๊กคือใจดีมาก
มีบริการค่ะ
เซ็นได้ตลอด
เซ็นได้ตลอด
ปิดวงค่อยจ่ายจ้ะ
<laughs> สิกอดแบบว่าถามเซ็นได้ตลอดโอ้ยติดลิขสิทธิ์ป่ะนี่
บอมีจ้ะ ก็มีเหรอ อันอยากได้หยังก็บอกแม่แม่ค้าเลยค่ะแม่ค้าสิหาให้นะคะ
ย้ำมาซื้อกับตื่นนั่นแหละอย่านอนหลับไหล
เพราะว่าแม่ค้านอนดีค่ะ
เซ็นได้บอ
ขี่กระมว
<laughs> นอนดี
ปิดวง
ยก็หลายหลาย
ปิดวง
แม่ค้ายังนอนดีก็หมอลำอีก
ขี่กระมวยก็หลายค่ะรักทุกมือค่ะ
<laughs> ลากตัวเอื่นสามเที่ยกับว่าลูกแม่เนาะ
แต่ว่าไปเบิ่งในกล่องเรามีสุคนค่ะ
<laughs>
กล่องใครรู้ไหมกล่องพ่อนะคะ
เหรอ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ลงแล้วค่อยเปิดให้ดู
อันนี้เต็นท์ใครเอ่ยนางเอกอ้อนนะครับ เฮ็ดหยังอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
ปาดงามแล้ว
อีหลีเรียนเนี่ย
งามแล้วสวยแล้ว
แม่นบอก
แม่ตะกร้าอีหยังนั่น
ตะการน้องหมา
น้องหมาบอกโอ้ยขอเบิ่งได้ด้วยนี่
วันนี้พ่อกับแม่นบ่อยู่จะคนเลย
พ่อกับแม่เขาล้าบ่ครับ
เออเขาลากันหมดเลย ก็เลยได้อยู่กับแม่ลมไป
น้องอะไรเนี่ย
น้องโมจิ
น้องโมจิเป็นไงล่ะป้าดโมจิโมจ
นี่ลาฮอน โอ้หัวใจคอยขึ้นมา
ิคือบอกไว้ไว้มือนี่
ไว้ไว้บ่ได้อยู่กับแม่อ่อนไว้ไว้บ่ได้
โอ้ยจิถึกด่าเป็นว่า อันนี้นางเอกอ้อนนะครับฮักลาที่ผาแต้มเด้อพี่น้อง
อ่า อักลาที่ผาแต้มจีบแล้วบ่ขอค่ะลำไทยพวนเด้
จีบแล้วบ่ขอเนาะ
อ
โชว์อะไรนะโชว์ไทยพวนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พี่น้องมวนหลายมวนหลายครับ ขอบคุณครับมันหมานเด้อมือนี่
สาธุ
<laughs> ปังอยู่แล้วแหละ
พรุ่งนี้จะพาพักแรมแบบม่วนๆเลย
พักแรมเหรอใช่ใช่ เจอกัน เต้นนะพี่นะครับวันนี้พระเอกอาทรสอนรักพี่น้อง เป็นว่าในแต่งตัวอยู่ <laughs> รออยู่ดอก
4 ทุ่มครึ่งได้สิแต่ง
<laughs> ซี่แมนบอครับ อันนี้พี่อะไรครับนี่
เดี๋ยวจะเฝ้าเปลวกับยาติมดีกว่า
อันนี้พี่ไก่เนาะ พักกันในยังกินแรงครับมื้อนี้
มันได้อยู่
บ่ได้ได้อยู่บ่บ่ได้อาบน้ำน้ำบ่ไหล
กับบ่ไหลน้ำเหลืองเออเหออยู่แหม่
<laughs> น้ำบ่ไหลนะครับ
บ่สะอาดจักเม็ด
<laughs>
รู้สึกว่าฟันกับบ่ได้แปรงค่ะตอนเนี้ย
เสี่ยวยังแปลงเนาะน้ำบ่ไหลอันนี้พี่ขอดนะครับ
เอาสมจิตตัวนึงกัน
สวัสดีครับผม แล้วยังกินแรงไอ้ขอด
กินข้าวบ่ได้วะ ท้องบ่รับ
<laughs> ท้องมารับบ่
เขาที่ห้องน้ำ
ครับ ขอบคุณครับ ไม่อย่างน้อทั้งผี ทั้งต้นมะม่วง อันนี้น้องอะไรครับเนี่ย น้องกอริ ได้ยังกินแรงครับมื้อนี้
ข้าวกล้องค่ะ
ข้าวกล่อง อันนี้เพิ่นสางอย่างในสางผมเพิ่นบ่นี่ อันนี้น้องกอรินะครับ
เก็บหางสินให้เพิ่น
เย็บหางสิน
ใส่ม้วนวิกให้
อันนี้ใครเอ่ยอันนี้น้องหยกแสงระวีนะครับ
มาถ่ายตอนเปลี่ยนผ้า
ผู้ใดได้ติดตามเพิ่นเนาะอันไม้ทองคำ10เนาะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เสียงดีนะครับ บ่ไหลดอกก็ธรรมดาเนาะเฮาร้องสดแหมเฮาบ่ได้อัดแหม ก็ไหลก็เป็นเรื่องธรรมดาครับไหลแน่บ่ไหลแน่นะครับคือน้ำนี่ล่ะ
ไรแน่อะไรนะขนาดวัดนี่ละติ
<laughs> แม่ <laughs> ขอบคุณครับ
น้ำมันก็ได้รูดดอก
มันๆเด้อมื้อแลงนี่
สาธุ
อันนี้เต็นท์ใครเอ่ย ชุดสีเหลือง จ๊ะเอ๋ อันนี้น้องเมย์สุภาพร แต่ยังกินแรงเนาะ
กำลัง
กินน้ำเน่
ข้าวผัด
ข้าวผัดเหรอ
ทะเลที่มีแต่ปลาหมึก
ไม่ใช่คนผัดเหรอ
ข้าวผัดคน
ข้าวผัดคน
ข้าวผัดแล้วก็
อ๋อเหรอ น้อง
ช่องไหนเนี่ย
ช่องเจนธนพงศ์ Channel ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
เขาไปติดตามนะแต่แบบน่าสดมากตรงนี้ไปก่อนได้ไหม
สวยอยู่
สาว
สวย หน้าสดเพิ่นก็งามเด้อเบิ่ง
สาว
สวยจริงๆ สวยอีหลี
ใครอยู่เหมือน
อันนี้น้องแนนนะครับเมื่อวานนี้มาถ่ายเพิ่นบัดโทรศัพท์พัง
ไว้รัดกิน
น้องแนนนะคร
สัวัสดีค่ะ
บ
โอ้ชิวสวัสดีสวัสดี
อันนี้พระเอกหนึ่งพระลานชัยครับผม <laughs>
แต่งหนาประจำตัวขออนุญาตกิน
สร้างแต่งหน้ากินเลยครับ เอาเลยคร
ขออนุญาตกินข้าวัก่อนเด้อ
บ
หิวข้าวบักคักมาเด้อจ้า FC พี่เจน
ขอบคุณครับ เต็นท์ทางนี้สวัสดีครับ อันนี้คุณแม่หวันครับผม
สวัสดีค่ะ
กินแล้ว
ตีว่ามันกินหาผ้าขาวไปหันเด้อ
โอ้ยพระเขาไหนว่าแม่นางฟ้าจะมากินน้ำถาดจังไหนเนาะ คุณแม่ได้ยังกินแรงครับมื้อนี้
ไปได้ผัดกะเพรา อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
หาซื้อข้าวเหนียวบ่ได้
<laughs> บ่มีดอกแม่แต่ลูกก็ได้กินก๋วยเตี๋ยว
กินก็บ่แซ่บดอก อั่น ไข่ อั่น หัวกะส่วงแล้วมันจางปากอยู่
อ๋อ
กินหยังก็บ่แซ่บ
หายไวๆครับแม่
จ้า
เป็นกันเบิดล่ะแม่ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนนะครับ
อากาศมันเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยน เปลี่ยนดูคือใจคนนี่ล่ะ
ค่ะ <chuckles> โอ้ ใจบ่เปลี่ยนดอก <chuckles>
<laughs>
บ่แม่นเบอร์โทรเจ้าชู้ปานนั้น <laughs>
เออ <laughs> อันนี้ใครนี่น้องทิว
อันนี้น้องทิว
FC น้องทิวนะครับป๊าด
ไอ้ไรก็จนเหี่ยวเหี่ย
จะแต่งหลายถอดตั้งแต่ว่าแต่งกับผู้ดีอยู่ ได้ยังกินแรงบ่เนี่ยเบิ่งสำรวจน้ำกินเพิ่นก่อน บ่แม่นหยังเด้พี่น้องสิ มาแอมแปะเพิ่นนั่นแหม
อัน คุณซื้อตำบักหุ่งมากินตั่ว
ซื้อตำบักหุ่งบ่ก็บ่ม่อมตำบักหุ่งอะแม่ อันนี้น้องทิวนะครับ น้องทิวเขาใช่ไหม FC เพิ่นหลายอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งหน้าชัดๆหันมาเบิ่งชัดๆแหน่เออ ยิ้มหวานๆให้หน่อย ขอบคุณครับ
พระเอกใหม่
ขอบคุณนะครับ พระเอกใหม่ อันนี้น้องอะไรเนี่ย
น้องโบนัส
น้องอะไรครับ
น้องโบนัสจ้า
น้องโบนัสน้องกี่ปีแล้วปีนี้
กับเบิ่งกล้องได้ไหม
ฮะ
จักปีแล้ว
18 ปีนี้ครับ
18 ปี <laughs> เนาะช่วงปิดเทอมนะครับ
เพิ่งปิดเทอมเพิ่งปิดเทอม
อันนี้น้อง
แต่ว่าแต่งก่อนนะ
โบนัสนะครับ ลูกแม่หวันนะครับป๊าดแม่กับลูกก็ผู้ดีคือกันครับ ผู้ดีได้ผู้ใดได้แม่บ่แม่
โอ้ย ผู้ดีได้อั่นแม่บ่หือแม่ว่าแม่นผู้ดีกว่าบ่ได้เดี๋ยวนี้
<laughs> แม่ผู้ดีกว่าเหรอ
<laughs>
<laughs> น้องโบนัสนะครับ น้องก็มาซ้อม ถือว่ามาซ้อมกับพวกเรา
มาซ้อมจน
ถึง
นั่นพุ่นละซ้อมทุกวันทุกวัน
แมนครับมาซ้อมจนเกือบ2 เดือนเนาะ
แม่น
แล้วน้องก็ติดเรียนตอนนั้น
ซ้อม เรียน
แล้วตอนนี้น้องเขาก็แบบว่างแล้วก็เลยได้มาช่วยเนาะ
ว่างแล้วปิดเทอมก็เลยมา
เหมือนมาหารายได้เนาะแม่เนาะ
หารายได้เสริมจักหน่อยซอยแม่
แมน แมนครับ
กินแต่นำแม่หลายก็บ่ไหว
แมน
แม่หาก็บ่ทันวังสะพุงกับปากซองนี่หาจั่งใดก็บ่เต็ม
<laughs> แมนอยู่แม่ สู้ชีวิตไปละเฮา
อัน ไทบ้านเพิ่นแฮ่งถามว่าไปบ่เซาจักเทื่อนั่นเอาเงินไปไว้ไสซั้น
<laughs>
ปากซองกับวังสะพุงซั้นดอกว่า
แมนครับ
<laughs>
คำถามสุดฮิตนะครับพนักงานหลายปานนี้เอาเงินไปไว้ไสนะครับ
เออ
มีรายเข้าก็ต้องมีรายออกนะครับ
อันมันสิลำบากอิหยังไปทาแป้งเอาเงินพะนะ
<laughs>
พะนะไทบ้านเพิ่นว่านั่นโอ๊ยอยากให้เพิ่นมาเห็น
แม่นครับ
ว่าชีวิตหมอลำมันเป็นใดชีวิตหมอลำนี่ชีวิตติดเมรุติดธาตุ
ใช่ <laughs>
<laughs> นอนนำธาตุนำเมรุจ้ะ
แม่นครับ ค่ำหม้องใดก็ถึงตรงไหนก็ต้องนอนตรงนั้น
เออ นอนตรงนั้น
แม่นครับบ่มีร้อนมีหนาวดอกหมอลำเพิ่นว่า
ร้อนปานใดก็ได้อยู่
แม่น <chuckles>
หนาวปานใดก็ได้หมุนอยู่
ครับผม
เออชีวิตหมอลำ
ขอบคุณครับแม่
จ้า
ไปเต้นนำหมู่ก่อน มาทางนี้นะครับ
โอ้ย
ทำอะไรครับ
โอ้ย อันเอียงก็ยูทูบเบอร์ตี
แมนครับ
กำลังทำผมอยู่ครับ
อันนี้พระเอกโต้งเทวราชนะครับพี่น้อง
กำลังตีกระบังลมอยู่
เพิ่นกำลังเซตผมอยู่ครับ อันนี้ใครครับเนี่ย
มี
ชื่อน้องอะไรแนะนำตัวหน่อย
น้องสลันค่
มี
น้องสลันเนาะ
ะ
มีท่านผู้ชมเยอะไหมในช่องอ่ะ
ก็เรื่อยๆครับ เราก็ทำด้วยใจเนาะ
นี่
มีเรื่อยๆครับ อันนี้น้องอะไรครับเนี่ย น้องอีหยังนี่
น้องมินตาโลฮา
แนะนำตัวหน่อยน้องมินตรา มินตราอินทิราหรือเปล่า
หลายเสื้อ
กำลังแต่งหน้าป๊าดเขาว่าแม่นั่นตลาดมือสอง <laughs> หลายจ้ะพี่น้องก็สำอางแม่มันแต่มาจุบเถอะ
เรื่องไว้มันมาเห็นตัว
แม่นบอ
ตกตา
ที่บอกเป็นแนวมองหาสแต็ก
คือห่วงกีกกีกแต่ว่า
ขอบคุณครับ
ถ้าเห็นหน้าฉันยังเนี่ย
เห็นแล้วนี่ไง
นี่
หันมา
กล้องสวยปะ
อันนี้พระเอกโต้งนะครับ สดกับสิปั๊มหายุดอกน้อง
ใส่ฟิลเตอร์ใส่นั่นเด้อย้ำไปครับ
ใส่อยู่
พระเอกโต้งเทวราช
สวยหรือยังทรงผมสวยหรือยังยายเจน
สวยแล้ว สวยแล้ว
โอเค
สวยแล้ว สวยแล้ว
เจนว่าสวยทุกคนก็ต้องว่าสวย
ไปหาปัดเก็บ
จะปัดให้ยังไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นผู้หญิงแหมเขาเต้นผู้ชายแม่นๆแหม อันนี้พระเอกแซคหัสดินครับ คือว่าในแต่งหน้าอยู่อ้าย วันนี้จะขึ้นหน้าสดใช่ไหมครับ
คนเฮาไม่เป็นหมอลำเฮาแบบ
<laughs>
คือยังไงก็ได้แบบชิวๆแบบ
ชิวๆแม่นบ่
อีเชี่ยมึงถ่ายของกูนี่
กินข้าวไปนี่ กินข้าวไป
กินแล้วกินแล้วเมื่อกี้นี่
ได้อะไรกินทำไมไม่เรียกน้องเลย
กินแต่เหล้าไม่ได้กินเหล้า
กินแต่เหล้าบ่แล้วก็จมว่าเมื่อยบ่
นี่ครับเบื้องหน้าสดไว้นี่หน้าสด
ครับ หน้าสดกับหน้าแต่งคือกันนั่นล่ะอันนี้อาจารย์เบสนะครับ เบื้องหลังความสนุก
นี่ครับผม
ผู้ใดอยากเด้าอยาก
เบื้องหลังความเฒ่า
<laughs> ผู้ใดอยากเด้าอยากม่วนอยากซื่นนะครับ
สมนาเจ้าดิสม นาเจ้าดิสมคือฟอพญาข้างเนาะเจ้าเนาะเกิดมาเพื่อเป็นฟอพญาอย่างเดียวเจ้าเนาะ
ไอ้เชี่ย
<laughs>
นี่กูไปนอนก่อน
ขอบคุณครับ <laughs> อันนี้เต็นท์ใครเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นใครนี่ว่าสั่น
เต็นท์ผู้ใดน้อง
รายงานตัวด่วน
น้องอะไรเนี่ยรายงานตัวหน่อยป้านว่าคือสาวเกาหลีแถสาวอย่างก็
เอา ใจญี่ปุ่นค่ะ
สาวญี่ปุ่นเนอะว่าผิด น้องอะไรนี่
น้องปูพีค่ะ
น้องภูพีชื่อญี่ปุ่นเด้
ฮะ
ชื่อญี่ปุ่น
อายิโนโมโตะค่ะ
ป้านบอกไปแต่ผมโล้นแต่สู
รถทั้งแต่ทั้งเทิงนั่นแหละค่ะ
<laughs> อันนี้น้องภูพีนะครับ
หุบปากไปยี่ห้าแร่
อันนี้น้องอะไรนี่
สวัสดีครับน็อกครับ
แนะนำตัวหน่อย มันก็มาแจ้งครับ
เอา
หนาคนรอๆหรือสีบอรอ
ต้องดาวประดับดื้อ
มันไม่แจ้งนะครับ เพราะว่ามันยังไม่แจ้งเนาะ มันยังไม่เต้ยรามเลยไม่แจ้งเนาะ
ฝากติดตามช่องเจนธนพงศ์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ใช่พี่ดาวเนี่ยพูดเพราะ
อันนี้น้องอะไรเนี่ยเสยผมอยู่เนี่ย
อันนี้ช่องแขกครับผม
เห็นอย่างครับ
อันเสยผมเอาอันนี้ช่องไหนเนี่ยช
ช่องเจนธนพ่ง
องเจนธนพงศ์
ศ์ฉัน ฝากติดตามด้วยหน่อย
ต้องฝากติดตามช่องเจนธนพงศ์ด้วยนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ใสอยู่ในป่าได้ดงอยู่ในหอ
ว่าวดีว่าวดีว่าวดี
เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในหนองอยู่ในน้ำอยู่ในไสก็สร้างฝากติดตามช่องเจนธนพงศ์ด้วยนะครับหรือว่า Facebook เจนธนพงศ์คำผุนร่วมมิตรนะครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับนี่คือ ดาวเต้นของห้องเราหรือว่าคนห้องเพลงแบบ บ่ว่าสิเป็นเพลงคนบ้านเดียวกันหรือว่าสิเป็นเพลง ชุดดำสไปแดงนะครับเนาะครับผมสิขึ้นฉากกะ พบพ่อครับเจนธนพงศ์ได้ทุกงานนะเจ้าบ่ค่อยลาปานใดเนาะ
ใช่ ไม่ลาไม่ลาเลยเพราะว่าไม่มีตังค์ก็เลยไม่ลา
ส่วนมากจะไม่ค่อยลาเลยครับ ประมาณนั้นทุกคน บ่แม่นว่าอันนี้เด้ก็คือบ่มีตังค์ครับผม
บ่มีเงินก็เลยป่วยบ่ได้
ถามว่าเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยครับผม ถามว่ามาอยู่กับหมอลำนี่ทุกคนต้องสู้ครับผมมันเป็นชีวิตที่แบบว่า บางคนสิแบบว่ามองว่าหลายๆคนอาจสิมองว่ามันสบายเนาะแต่ในความเป็นจริงมันเป็นชีวิตที่ลำบากนะครับผมถ้าคนบ่เคยมาทดสอบหรือบ่เคยมาลองเราจะไม่รู้เลยว่านี่คือความลำบากที่แท้จริงแต่ถ้าคนมีใจรักเท่านั้นถึงจะอยู่ณจุดๆนี้ได้
ใช่ ใช่ โอ
ฮัลโหล
โอเคครับ
นะจ๊ะคนดี <laughs> บ๊ายบายครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผู้ใดเลยอยู่ใต้
กับ อาสยามค่ะอยู่กับพี่จินต้ราพูนลาภ
โอ ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
ค่ะดีกรีขั้นเทพค่ะ แต่ว่ากะปีนี้กะมาอยู่หมอลำฤดูกาลแรกค่ะฤดูกาลเครื่องฤดูกาลที่แล้วอยู่วีรพงษ์วงศิลป์ค่ะ แล้วก็ปีนี้กะมาอยู่ บ้านคำผุนเนี่ยแหละค่ะฝากเนื้อฝากตัวนำแน่เด้อค่ะ
เออ เลิศ ขอบคุณครับมันหมานมือแรงมันหมานปังปังด้วยเออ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 
ตอนนี้ว่าสวยดอกค่ะเด็กๆมาสิสวยแห้ง
เออ <laughs> โอเค เอาล่ะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแสดงแล้วครับ ขอตัวไป standby ก่อนนะครับผู้ใดติดตามนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับ ขอบคุณครับ